คุณผู้ชมครับ save ผมหาย คำเตือนรายการนี้มีคำหยาบคายเล็กน้อยก็ระวังด้วยนะครับผม เป็นเรื่องน่า อัศจรรย์ใจจริงนะครับ แต่ก็ยังดีว่าตัว save ที่หายไปนั้นเป็นเซตขุดแร่เซตเก่านะครับผม ก็คือ LGC Newborn นะครับผมได้หายไปจากโลกของ Terraria เราแล้วนะฮะ เซ็งเบิร์ดนะครับ คือ มันไปหมดเลยครับแร่ ดีว่าโซโซยังเก็บไว้นะครับ เพิ่งผ่านคืนฮาโลวีนไปดีว่าไม่ได้เอาดาบฮอตแมนไปด้วยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเอาไป reforge มา โคตรแพงเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่า reforge ทำยังไง สมมุติเราได้ของที่ค่าสถานะไม่ดีมานะครับ เอาไปตีใหม่ได้นะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ เพิ่งรู้แบบสดๆเลยจริงๆ ไปหา Goblin Tinkerer ครับผม ทำได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมนะครับผม ก็คือเอาของไป reforge นะครับ มันไปไหนแล้วว่ากอบลิน อืมมันกระตุกจังวะ กอบลินหายครับ อ๋อเจอละ นี่ครับ กูจะเห็นว่ามีช่องหนึ่งที่แปลกๆไป ก็จริงๆมันมีไว้ reforge ครับ Terra Blade ผม craft มาจัดไปครับ ไป reforge หน่อย ตังค์เยอะ เอามาเถอะ คือบังเอิญว่าไปขาย ของเล็กๆน้อยๆ เอาเมื่อกี้ได้ legendary แล้วนี่หว่า เอ้า ปัดโถเผลอกด ต้องการจะรีให้มันเป็น legendary ครับ เพราะว่า legendary มันจะได้ค่าเยอะอยู่ Dangerous เกือบดี Superior ไม่เอา Godly เออ ช่างมาเถอะนะครับ เอา Godly ก็ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา ว่านึกถึงของที่หายไป แม่งแร่ดีๆทั้งนั้นเลย นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ อะไรอะ ของที่ดีที่สุดในก่อนช่วงเข้า hard mode นะครับ ก่อนเข้า hard mode นะครับ ผมย้ำเลย ว่าก่อนเข้า hard mode นะแจ๊ นะครับว่า ก่อนเข้า hard mode เนี่ย เฮ้ย มันดียังไง อะไรมันยังไง อะไรอย่างนี้ ก็ไอเทมที่ดีที่สุดนะครับผมก็จะมีอยู่ ไม่ไม่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับผม อย่างแรกเลยก็จะมีอ่าอะไรนะ มันชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันเป็น หอกอะครับ มันเป็นหอก หอกม่วงๆอะครับ หอกม่วงๆที่ เอ่อ มันอะไร มันชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ ผมมีอยู่อันหนึ่งอะ เออ นี่นะครับ Dark Lance มีมารี damage ตั้งสามสิบห้านะ มารีหรือเมรีวะ เออ อ่านไหนก็ได้อ่านไปเถอะ นะครับ มันให้ไปไหนแล้วอะ <laughs> เออ ฉลาดนะ Forceful นะที่ผมมี ไม่ได้เอาไป reforge เพราะว่ารู้สึกว่ามันกาก สามารถเจอได้ ในนรกนะครับ ที่กล่อง ที่กล่องมืดนะครับผม ที่กล่องกล่อง Shadow อะ Shadow Chest นะครับผม ซึ่ง หายากไหม ไม่ยากนะครับ โอ้ย หากุญแจของ Shadow Chest ได้ใน dungeon ทั่วไปนะครับผม dungeon ทั่วไปก็ หาไม่ยากนะครับ ถ้ายังยังไม่ได้ฆ่าเพนเทล่าถ้าอย่าง dungeon ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว นะแจ๊ นะครับ ส่วนใครถามว่าเฮ้ยพี่ Vampire Knight หาจากไหน ไปฟาร์มที่ Crimson นะครับผมไปหาช่องใส่กุญแจมาครับกุญแจไปเปิดนะครับ โคตรยากนะครับส่วนอันนี้เกิดจาก Solar Eclipse นะครับผม ได้มาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ไปตีบวกให้เป็น Legendary ซะ โคตรดีนะครับ บอกเลยไอ้นี่ด้วยไปตีเป็น Legendary เรียบร้อย นะครับ ตังเยอะบอกเลย ขายไปเยอะ ขายหมดเอาจริง ตอนนี้คือของในกล่องมันเหลืออยู่แค่นั้นนะครับ เหลืออยู่น้อยมาก ก็ กล่อง Shadow จะอยู่ตามกล่องทองนะครับ กล่อง Shadow อยู่ตามกล่องทองบ้าเลยกุญแจ Shadow นะครับ อยู่ตาม อ่ากล่องทองเมื่อกี้อย่างแบบเมื่อกี้นะครับผม ผมก็จะลงนรกไปเลยนะครับ จะไปหา อืม เป็นอาวุธที่เกือบจะดีที่สุดนะครับผมพอใช้สู้กับ เอ่อ โอ้ยเด้ง พอใช้สู้กับกำแพงเนื้อได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าโลกที่ผมสร้างไว้เลยดีกว่า แล้วก็ลงไปที่ dungeon ธรรมดานะครับผม แล้วก็ไปหา รอสักครู่นะครับ ผมเพย์ไม่ขึ้น โอเค นะครับ คุณจะเห็นได้ว่า LGC Newborn หายไปแล้วนะครับ ก็เลยเป็น LGC Super New เพื่ออะไรวะ แต่ดีนะ World ไม่หาย แต่ตัวไม่หายแทน โคตรเซ็งเลย ต้องขออภัยนะครับผมกับใครที่ request อะไรมาแล้วก็ คลิปก็ออกมาล่าช้านิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยได้แตะโทรศัพท์นะครับผมช่วงนี้ งานเริ่มมานะจ๊ะ บวกกับว่ากลับบ้านมานี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะทำอะไรนะชอบซ้อมกีตาร์ บ้าไปแล้วนะครับวันนี้ก็วันหยุดก็จัดซะหน่อย เราไปดูตรง dungeon กันดีกว่า ยังไม่ได้ตีไอ้นี่เลยเนี่ยสเกล เออไปตีสเกลแป๊บนึง ตีสเกลนี่ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงการวาดรูปนะตีสเกล จะมีใครเข้าใจศัพท์นี้กับเราเปล่าวะ ยังยังไม่กลางคืนเลยยัง summon ไม่ได้ รอครับผม ตอนนี้ก็ได้เกาะร่วงมาแล้วนะฮะ ไปกว่าจะไปล่ากระดองเต่าได้นี่แม่ง ลำบากลำบากนะครับ แต่ดีว่ายังเก็บไอ้นี่ไว้แอบไอ้อะไรอะ เขาเรียกว่า เนื้อไก่งวง เนื้อไก่งวงในตำนาน หายากมาก หายากมากจากการที่ไปบุกตะลุยสมัยก่อนนู้นนะ สมัยที่ผมยังเป็นหนุ่มๆ หนุ่มบ้า สมัยเวอร์ชั่นแรกๆนะครับผมที่มันมีช่วงเทศกาลไก่งวงนะ ที่มัน summon ไก่งวงมาตีเล่นได้นะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้ยัง summon ได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ กลางคืนยังเนี่ย ลุง ลุงเล่นตัวเนี่ย ลุงเล่นตัวป่ะเนี่ย อืม ช้า จะลงไปทางนี้ก็น่าจะโดน guardian ตบครับผม ไม่ ไม่น่าจะ work อืม Terra Blade ถามว่าดีไหม ผมว่าระดับหนึ่งนะ แต่นี่ดีฟ้า เชื่อผม ฮอตแมนนะครับ ฮอตแมนสวอตนี่ดีสุดครับ โอ้ ลุง โอเคครับผม กลางคืนแล้วนะครับ เชื่อผมแป๊บเดียว ชนะ มานี่ ลงมา จะลงมา จะลงมาดี จะลงมาด้วยน้ำตา หืม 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 อ่า นี่ก็ได้ครับ ตีทะลุเหมือนกัน ได้ทองมาสี่เองแล้ว ไปครับ แล้วก็ของที่ดีสำหรับก่อนเข้า hard mode อีกอย่างก็คือ เจ้าคัมภีร์ที่ drop จาก skeleton นะครับผม ก็ค่อนข้างดีนะครับ ไป เราลงข้างล่างกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเหลือกุญแจทองมาเลย เราจะเปิดยังไงวะ เออว่ะ เออ มี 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 ใช้ได้ ใช้ได้ ช่วงนี้มันก็ เข้า มันเข้าใกล้ช่วงอีสเตอร์แล้วนะครับผม ก็จะมีเจ้า เศษสายลุง drop นะครับผม ไม่รู้เกี่ยวอะไรกันนะครับ แต่ว่า มันจะเริ่มมี drop แล้วก็คุณจะได้ของดีมากขึ้นนะครับผม ไม่ ไม่ดีหรอก แต่ว่ามันจะ ทำเป็นสัตว์เลี้ยงไอ้ที่มันเป็น อะไรอ่ะ เป็นไอ้ เหมือนจะเป็นไอ้คนนะเนี่ยครับ เหมือน เหมือนเป็นคนน่ะ เออ ไม่เจอครับ เจอแต่มารุมาสะ เก็บครบสี่ สี่ดาบจะกลายเป็นดาบเทอราเบต เอ้ย ไนเอท เนี่ยครับ อันนี้เป็นกล่องอย่างหนึ่งที่เปิดได้ของดีๆได้เหมือนกัน ผมกุญแจหมดวะครับ ต้องกลับไปเอากุญแจไหมเนี่ย เดือดร้อนไหมเนี่ยฮะ เดือดร้อนไหม เอาเป็นว่าผมไปเอา Shadow Key มาเลยละกัน Shadow Key สามารถเปิดกล่องของมืดได้ทุกกล่องเลยนะครับผม โดยที่ใช้เสร็จกุญแจก็จะไม่หายด้วยนะครับผม ว่าแต่มันอยู่กล่องไหนอ่ะ มันมีแต่ขยะ แนะนำครับผม ไอ้พวกโจรสลัดนะครับ ค่ามาเฟอร์นิเจอร์มันขายดีครับ โคตรแพงบอกเลย เออ อยู่ไหนเนี่ย เจอแต่ Golden Key Shadow Key ไปไหนหมด ผมเห็นอะไรบินมาว่ะ อ๋อ ไอไดโนเสาร์ โอ้ ตกใจหมด กระตุกนิดหน่อยนะครับผมขออภัย Shadow Key ผมหายว่ะ <laughs> กล่องโล่งไปเลยเนี่ย ขายทิ้งหมดเลยนะครับ อ๋อ เมื่อเช้าหัวร้อนนิดนึง คือแบบ เอาเฮ้ย เซฟหายไปได้ไงวะ อะไร อ่า เจอแล้วนะครับผม นี่นะครับ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ แงบ เป่าเต็ม ไอ้บ้า เออ ทิ้งอะไรเนี่ย เอาไป เอาไป เอาไปให้หมด ซิล silver บอก เอา เอาไป ไม่เอา ไม่อยากได้ เอานี่มา เออ นะครับ ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวก็ลงดิ่งหานรกกันที่ฝ่านะครับ ไม่รู้อะไรโดดลงมามันตายหมดอะ เพราะมันยังเป็น easy mode นะครับ ของแมปนี้นะครับ ยังไม่ใช่ hard mode นะครับ ก็โชคดีไป เสียงผมแผลบๆนิดนึงนะครับ ขออภัย เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ เจอลาวาแล้วครับ อืม นึกว่าจะโดนลาวาเผาเถอะ คุณไม่รู้หรอกครับ ตอนนิวตัวใหม่กว่าผมจะหากุญแจครบได้มันนาน ไม่ใช่กุญแจ หัวใจ กว่าจะหากลับมาเต็มเป็นอันนี้ได้นี่มันนานนาน หัวใจทองหาไม่ยากครับ แต่หัวใจแดงไม่หายาก ตาม world เก่าๆอ่ะ หาไม่ค่อยเจอ แล้ว world ใหม่ก็ขี้เกียจหา เหตุผลหลักๆคือขี้เกียจ เดี๋ยวนะ หายใจไม่ออก โอ้ย ไอ้บ้า ขุดมาตั้งนานเพิ่งสังเกตว่าหายใจไม่ออกนะ ไปต่อ เราไม่สนใจสิ่งรอบข้างครับ เจออะไรเราก็ไม่สนครับ มีเยอะแล้ว โอเค ถึงนรวยแล้ว ลงมาพบกับน้ำครับผม ไม่เจ็บแน่นอน อู้ บินขึ้น โอ้ holy shit holy shit อื้อหือ ไม่ได้เลย อืม ไปครับ ตามหาครับผม ตามหากล่อง นานนิดนึง ขอตัดก่อน อ่า ก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็ดูซิว่าจะได้อะไร นี่ครับผม เห็นไหม damage ตั้ง สี่สิบเก้า นะครับ ของในกล่อง กล่อง Shadow เนี่ยดีหมดนะครับ โดยไม่ต้องเข้า hard mode ด้วยนะ คุ้มบ่ล่ะ นะ โคตรคุ้ม อ่ะ เอาไป นะฮะ ครับ อันนี้เป็น Demonic ด้วยนะ ดู ดู damage ครับ สี่สิบเก้า ต่อกรกับบอสได้ไม่ยากครับผม แต่ผมไม่แนะนำเอาไปสู้กับบอสเท่าไหร่นะ ถ้าเข้า hard mode แล้วคุณควรจะใช้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ของตั้งต้นไปได้นะครับ ก็ใช้ไปได้อยู่นะครับ ก็กล่อง Shadow จะอยู่ตามนี้นะครับผม เป็นว่าหาของเทพได้จากกล่อง Shadow นะฮะ ก่อน ก่อนเข้า hard mode นะ ผมจะเป็นกล่องที่ดีมากกล่องหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีหาก็ตามที่บอกไปแล้วนะว่าหากุญแจทองจากมอนหรือกล่องธรรมดา เอากุญแจไปเปิดกล่องทอง แล้วหากุญแจดำมา เอากุญแจดำไปได้เปิดนะฮะ กุญแจดำไม่ต้องเก็บหลายดอกนะครับ ดอกเดียวก็ใช้เปิดได้ทุกทุกกล่องเลยนะครับ อ่า นี่ครับเจออีกกล่องแล้ว ดูซิว่าจะได้อะไร ตืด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 เปิด นี่ดู damage ดู damage ดู damage แล้วบางครั้งจะได้ Meteorite Bar ด้วยนะครับผม ได้ obsidian skin อะไรนี้ ไว้แบบลุยลาวาชั้นยอด โคตรดีนะฮะ ว่าใครชอบก็อย่าลืม like subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ส่วนชุด costume นี่ก็ได้จาก อ่า ตีไอ้วันนั้นนี้นะครับ ตีอีเวนต์ฮาโลวีนนะฮะ พระจันทร์ฟักทองนะครับ เอ่อ Pumpkin Moon นะครับ แล้วมันจะให้ถุง goodie Halloween goodie goodie อะไรสักอย่างมา ประมาณ ห้าหก ถุงนะครับ เปิดแล้วมันจะมีโอกาสได้ชุดพวกนี้นะฮะ ส่วนหัวกะโหลกผมตีสเกลได้มานะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยไปตีสเกลมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชุดเกราะมันเอาไปบวกได้หรือเปล่านะ เออ ไป reforge ได้เปล่าวะ จำไม่ได้นะ เอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืม like subscribe เจอกันคลิปหน้านะครับผม bye ครับ